สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อันนี้ อี พี ห้านะครับ อันนี้แช่น้ำจนเน่าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาออกมาก่อน แล้วก็ล้าง โอเค ล้าง นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องล้างใหม่ครับ ไม่ได้แล้ว ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็ดก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นี่คือแบบว่า สภาพนี่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไง โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้นี่ สภาพนี่คือกระจก ไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นี่ยังเหนียวเหนียวมันมันอยู่เลย มันแช่ เมื่อวานนี่คือเดี๋ยวมันแช่ไปหนึ่งวันเลยนะครับ หนึ่งวันเลย นี่คือตอนเช้า อี พี สี่ มีคนดูแค่หกคนเองนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวจะมาทำต่อเลยนะครับ นี่ สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หล่นไปใต้เก้าอี้อัน อันสีเทาๆอันนั้น โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ มานะครับกับโนเกียสภาพฝุ่นเครอะนะครับ นี่ฝุ่นเครอะหมดเลย เช็ดก่อน ฝุ่นไม่เครอะนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ เช็ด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 หน่อยครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทดลองกันต่อเลย สาม สอง หนึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยว เรามาทำกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมันต้องไปกินข้าวก่อน อี พี ห้าจะรีบลงนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี ห้าจะลงภายในวันนี้เลยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ